แรงบันดาลใจสร้างความสุขในชีวิต สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูนกยูง แรงบันดาลใจสร้างความสุขในชีวิตสำหรับวันนี้ มีอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ จงเชื่อมั่นในตัวเอง จงศรัทธาในความสามารถที่มีอยู่ หากปราศจากความมั่นใจและกำลังใจในตัวเองแล้ว คุณจะไม่สามารถประสบความสำเร็จ หรือมีความสุขได้เลย ความสุขไม่ใช่สิ่งที่คุณจะสามารถผัดผ่อนไว้ในอนาคตได้ มันคือสิ่งที่คุณจะต้องออกแบบเพื่อปัจจุบันเท่านั้น ทุกๆวันคือวันใหม่ และคุณจะไม่มีวันหาความสุขได้พบเลย หากไม่ยอมก้าวต่อไปข้างหน้า มีผู้คนมากมายพลาดโอกาสที่จะได้มีความสุขในชีวิต ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่เคยค้นพบมัน หากแต่เป็นเพราะพวกเขาไม่เคยหยุดคิดเพื่อที่จะใช้เวลากับมันเลยต่างหาก ไม่สำคัญเลยว่าเราจะมีอะไรมากเท่าไหร่ สิ่งที่สำคัญก็คือ เราจะยินดีที่จะใช้เวลาที่มีค่าทำให้ตัวเรามีความสุขมากแค่ไหนต่างหาก ความสุขจะเกิดขึ้นเมื่อสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณพูด และสิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งเดียวกัน หากคุณต้องการจะอยู่อย่างมีความสุข จงอยู่อย่างมีความสุข จงพยายามมอบความสุขให้แก่ใครสักคนในทุกๆวัน หากไม่สามารถกระทำในสิ่งที่มีเมตตาได้ จงพูดกับความเมตตา หากไม่สามารถพูดด้วยความเมตตาได้ จงคิดอย่างมีเมตตา จากนั้นก็จงนับจำนวนขุมทรัพย์ แห่งความสุขที่ได้แจกจ่ายให้กับผู้อื่นในหนึ่งสัปดาห์ ในหนึ่งปี หรือในช่วงชีวิตหนึ่งที่ได้เกิดมา คุณสามารถมีความสุขได้ในที่ที่คุณอยู่ ความสุขนั้นแฝงอยู่ในความเบิกบานที่ได้จากความสำเร็จ และแฝงอยู่ในความตื่นเต้นเร้าใจที่ได้จากความเพียรพยายาม จงมีความสุขกับชั่วขณะนี้ เพราะชั่วขณะนี้คือชีวิตของคุณ จงคิดถึงสิ่งที่สวยงามที่มีอยู่รายรอบตัวเอง และมีความสุขไปกับมัน